ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าตอนนี้คู่จิ้นจากนักแสดงซีรีส์วายหลายๆคู่เนี่ยแจ้งเกิดดังเป็นพลุแตกทางด้านฝั่งซีรีส์ยูริหรือว่าซีรีส์ girl love เช่นกันค่ะตอนนี้ก็แจ้งเกิดนะคะนักแสดงในซีรีส์หลากหลายเรื่องได้รับกระแสการตอบรับดีรวมไปถึงค่ะมีฐานแฟนคลับขยายวงกว้างมากขึ้นเรื่อยๆด้วยหนึ่งในนั้นค่ะที่มาแรงมากๆโอ้โห ไปไหนมาไหนเนี่ยหลายๆคนก็บอกว่าหลงรักแล้วก็ชื่นชอบมากๆรวมไปถึงติดเทรนด์ X กันไปนะหลังจากที่ซีรีส์ออกอากาศปุ๊บก็ได้รับกระแสการตอบรับดีมากๆเลยสำหรับคู่จิ้นคู่ใหม่คู่นี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะน้องจูนกับน้องเอนจอยนั่นเองค่ะในซีรีส์ที่โด่งดังมากๆเรียกว่าขออนุญาตใช้คำนี้ละกันนะคะเป็นซีรีส์ม้ามืดค่ะตอนแรกเนี่ย เป็นซีรีส์หลายๆคนก็มองว่าอ๋อเป็นซีรีส์นอกสายตาเป็นซีรีส์นอกกระแสเป็นซีรีส์ฟอร์มที่ไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็ต้องบอกเลยค่ะหลังจากที่ซีรีส์ออกอากาศไปน้องจูนกับน้องเอนจอยเนี่ยตีบทแตกทำให้เราเนี่ยรู้สึกในทันทีว่าเข้าไปถึงตัวซีรีส์นั้นได้ง่ายขึ้นและตัวซีรีส์นั้นขอกล่าวชื่นชมเลยนะผู้ประพันธ์ค่ะคนแต่งเรื่องเนี่ยโอ้โหแต่งได้เขาเรียกว่าทำให้มันละมุนมากยิ่งขึ้นกับบทบาทในซีรีส์เรื่องนี้นั่นเองรวมไปถึงได้น้องๆนักแสดงร่วมงานมากมายนะรวมไปถึงน้องจูนกับน้องเอนจอยเนี่ยก็ถือว่าเป็นคู่จิ้นที่มาแรงมากๆกันเลยทีเดียวค่ะอย่างที่บอกนะคุณผู้ชมว่าเป็นซีรีส์ม้ามืดที่ได้รับกระแสการตอบรับดีและซีรีส์เขาดังพอดังปุ๊บเนี่ยนะส่งให้คู่จิ้นคู่นี้ก็ดังเปรี้ยงปร้างไปด้วยเช่นกันน้องจูนกับน้องเอนจอยค่ะเขาก็มาร่วมงานนะงานนี้เรียกว่าเป็นงานสุดพิเศษจริงๆกับซีรีส์เรื่องรินไม่มีวันรักนั่นเองค่ะก่อนหน้านี้เราก็พูดตั้งแต่การวางตัวแล้วเนาะหลังจากนั้นค่ะเรารายการของเราก็จะอัปเดตมาเรื่อยๆแล้วน้องจูนกับน้องเอนจอยเนี่ยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เรียกว่าเราเห็นถึงความเป็นธรรมชาติของน้องทั้งคู่นั่นเองค่ะกับงานล่าสุดเลยนะคะรินไม่มีวันรัก Final EP นะคะ Will You Marry Me Presented by คามาดนั่นเองค่ะที่จัดขึ้นนะคะที่สยามภาวลัยที่สยามพารากอนเนี่ยแหละค่ะโดยงานเริ่มก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเราขอสัมภาษณ์แหละขอพูดคุยแหละว่าเป็นยังไงบ้างน้องๆก็บอกว่าดีใจค่ะอย่างที่พี่จูนบอกนั่นแหละอยู่วงการมา10 ปีแล้วเราเป็นแทบจะทุกอย่างแล้วเป็นพิธีกรเป็นนักแสดงรับทุกบทบาทมาถึงวันนี้เป็นอะไรที่มันเกินฝันของเรามากๆขอบคุณพี่จูนจริงๆที่วันนี้เดินมากับหนูนี่ไงคุณผู้ชมถึงบอกว่าเป็นคู่ partner ที่ดีต่อกันนั่นเองจูนน้องจูนก็บอกว่าขอบคุณ Enjoy เหมือนกันน้องเป็น partner ที่ดีขอบคุณที่เชื่อในตัวพี่และคอย support ซึ่งกันและกันมาโดยตลอดรักหนูนะหลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมน้องจูนก็ยังบอกอีกนะบอกว่าขอบคุณ Enjoy เหมือนกันที่น้องเนี่ยเป็น partner ที่ดี ขอบคุณที่เชื่อในตัวพี่และคอย support ซึ่งกันและกันมาโดยตลอดนะคะ ตอนนี้เนี่ยโอ้โหหลายๆคนก็บอกว่าต้องมีจูนต้องมีเอนจอยมีเอนจอยต้องมีจูนนะคะ รวมไปถึงน้องจูนกับน้องเอนจอยเนี่ยยังกราบขอบพระคุณนะในส่วนของแฟนคลับด้วย ขอบคุณพี่ๆทุกๆคนมากๆที่คอย support ซีรีส์รินไม่มีวันรักตั้งแต่ EP 1 จนถึงวันนี้ Final EP แล้ว ให้การ support เรามาเสมอเลย ปั่นเทรนเพิ่ม engage ทำให้น้องเนี่ยมีงานเราก็เห็นในทุกกำลังใจ ขอบคุณมาก ๆ ที่เดินทางมาด้วยกันจนถึงวันนี้ ขอบคุณพี่ ๆ สื่อมวลชนทุก ๆ คนที่ให้แรงโปรโมท ขอบคุณมาก ๆ ที่ทำให้ Enjoy และจูนค้นพบวันนี้ ทางด้านน้องจูนค่ะคุณผู้ชมขาเขาก็ยังบอกว่าสำหรับจูนเนี่ยนะ อยากขอบคุณทีม Copy A ขอบคุณทีม Conversation ขอบคุณแฟนคลับทุกๆ คน ขอบคุณพี่สื่อมวลชน คอยสนับสนุน คอยผลักดันให้พวกเรามาถึงจุดนี้ได้ ถือเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากๆ และฝากผลงานนะ ในส่วนผลงานต่อๆไปขอสัญญาว่าเราจะทำผลงานออกมาให้ดีฝากด้วยนะคะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากนั้นนะ ก็เรียกว่ามีโปรเจกต์ความปังอีกกลุ่ม inter fan ค่ะ เขาก็ทำโปรเจกต์ขึ้น เป็นโปรเจกต์จอ LED ยักษ์ใหญ่กลางใจกลางเมืองเลยนะที่ MBK และกลาง Union Mall นั่นเองค่ะ รวมไปถึงโปรเจกต์รถตุ๊กๆ อีกหลายสิบคันเลย เสิร์ฟ moment Enjoy จูนนะคะ ก็เรียกว่าเป็นคู่ที่น่ารักมาก ๆ ค่ะ อีกหนึ่งคู่หลายๆคนเนี่ยถูกน้องจูนกับน้อง Enjoy นะคะตกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาเป็นว่าซีรีส์ Girl Love นะคะ คู่จิ้นคู่นี้เรียกว่ามาแรงจริง ๆ ค่ะคุณผู้ชมคะหลายๆคนก็จัดให้อยู่ในทำเนียบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับคู่จิ้น Girl Love คู่ใหม่ที่มาแรงแซงทุกโค้งจริงๆอ่ะฝากด้วยละกันคุณผู้ชมก็สามารถไปรับชมย้อนหลังหรือดูย้อนหลังได้นะ รินไม่มีวันรักนะคะ ถือว่าเป็นซีรีส์อีกหนึ่งเรื่องที่อยากให้ผู้ชมเนี่ยได้ดูแล้วก็บอกได้คำเดียวว่ามันฟินในอารมณ์มากๆ และฝากติดตามผลงานต่อๆไปของน้องจูนกับน้องเอนจอยด้วยนะคะ คาดว่าจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆ ให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันอย่างแน่นอนค่ะ ฝาก support น้องด้วย หรือฝากติดตามน้องในทุกๆโปรเจกต์ด้วย